อ่ะจิ้มเสร็จปุ๊บถ้าเข้าใต้ผิวหนังนะครับสิ่งที่เราเห็นคือมันจะหมุนได้ เพราะมันเป็นที่ว่าง นะครับ หมุนได้อ่ะเสร็จแล้วจิ้มเสร็จปุ๊บดูดกลับมานิดนึงอ่ะถ้าไม่มีเลือดออกมาโอเค
มันก็
นะครับเพราะยาบางตัวเข้าเส้นเลือดไม่ได้นะครับ
มันบอกหมอขาทำไมจิ้มแล้วต้องบรรยายด้วยคะทำไมไม่บรรยายก่อนจิ้มล่ะคะ
แล้วก็ฉีด อ่ะ แบบนี้เนาะ
มีคว้านด้วย
นะครับ
<laughs> มีควงด้วย
อึ๊บถอนออกมาปุ๊บนะครับ สังเกตว่าถ้าฉีดดีจะไม่บวมนะครับบางทีไปซื้อวัวตลาดนัดฉีดวัคซีนมา ถ้าฉีดไม่ดีจะบวมใช่ไหม
ทีแรกผมนึกว่าแถมลูกชิ้นมาด้วย
บวมเพราะอะไรนะครับบางทีมันฉีดเข้าไปที่เขาเรียกว่าฉีดเข้าไปในผิวหนังนะเดี๋ยวฉีดให้ดูฉีดแบบบวมๆให้ดูแต่อันนี้เป็นน้ำเกลือไม่เป็นไร
<laughs>
ยากหน่อยเข็มใหญ่
อีเลอโฉมบอกวันนี้กูรับเละเลยอีเลอโฉม
มันจะดิ้นเนี่ยมันจะเจ็บใช่ไหมผิวหนังอะ
มันจะไม่เจ็บแต่มันจะฝืดมากครับเนี่ย
กดยาก
ใช่
มาแล้ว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 มาลูกชิ้นมาแล้ว
อ่าผมทำลูกชิ้นนะ
อ๋อตัวนี้มันไม่ได้ถูกเนื้อแต่ว่าอยู่ในหนัง
อยู่ในหนัง
ใช่ครับอยู่ในหนัง
คือมัน
อ่าอย่างนี้ จะเป็นลูกชิ้นน่ะใครสนสนใจลองจับดูได้นะครับเป็นลูกชิ้นอย่างนี้
อืม
ลูกชิ้นอย่างนี้อะไรนะครับ
มันโดนอะไรนะครับที่เป็นลูกชิ้นเนี่ยมันคือโดนอะไร
โดนโดนหนัง
ไม่ทะลุหนัง
ไม่ทะลุหนังอยู่ในหนังเลย
อยู่ในหนัง
ทำให้หายได้ไหม
ถ้าอะไรนะครับ ต้องค่อยๆให้มันดูดซึมไปเอง ถ้าเป็นวัคซีนก็จะไม่ค่อยมีปัญหาอะไรก็คือแค่กระตุ้นภูมิไม่ได้ถ้าเป็นไอเวอร์เมกนะครับสักเดือนนึงก็จะระเบิดตู้ออกมากลายเป็นฝี นะครับเพราะว่ายามันแสบมากนะครับเป็นกรดเท่ากับมะนาว
ถ้าถ้าอยู่ในหนังนี่มันไม่มีผล